สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้ป้าดา Channel มาแล้วนะจ๊ะ นี้เรากินซุปอุ่นๆซุปถั่วลันเตาค่ะ การทำซุปถั่วลันเตาก็เริ่มด้วยถั่วลันเตานะคะ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมค่ะ ก็ แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็เนย แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าค่ะ กระเทียมเราก็ซอยเป็นกลีบเป็นบางๆนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋านี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัม เราก็อ่าแล้วก็มีพริกไทยสัก อ่าสองช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็มีเกลือ สักอ่าสองช้อนชาเท่ากันนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นมันทำมันมันก็เติมได้ค่ะ แล้วก็มีนมสด ถ้าไม่มีนมสดก็จะเป็นนมจืดนมอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ครีมก็ได้นะคะ แต่อันนี้ป้าดาไม่มีครีมก็เลยใช้เป็นนม นมสดค่ะ นมสดข้น อ่า ส่วนประกอบของเราก็มีอย่างที่เราให้ดูเนี่ยแหละค่ะ เนยเราก็อาจจะใช้สักสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ถ้าเรามีเนยเค็มแล้วเราก็จะลดเกลือลงนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการ เอาเนยไปทำไปผัดนะคะ ให้หอม แล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราหั่นเราไว้แล้วบางๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ พอผัดสุกเสร็จแล้ว พอกระเทียมหอม เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ก็ผัดไปให้หอมๆ ตอนนี้กลิ่นกระเทียมกับเนยก็หอมแล้วนะคะ พอ กระเทียมสุกหอมดีแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ไปนะคะ พอหอมหัวใหญ่สุกเราก็ใส่ อ่า เม็ดถั่วลันเตาลงไปผัด ให้สุกพอประมาณนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็เติมเกลือเติมพริกไทย ได้เลยนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ โถปั่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป เราก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วเราก็ต้มต่อ เราก็ใส่นม สดไปนะคะ เราก็เตรียมต้มต่อประมาณห้านาทีถึงสิบนาที ก็เป็นแล้วก็ ปรุงชิมรส แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ รับประทานได้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ซุปถั่วลันเตา อ่า อกไก่ สูตร สำหรับ อ่า หน้าหนาวแบบนี้ อุ่นๆแบบนี้ อ่า เป็นอาหารที่รสชาติดี มีคุณประโยชน์ ทานคู่กับไส้กรอก คู่กับ อ่า มันฝรั่งทอดกรอบเฟรนช์ฟรายนะคะ ได้ค่ะ น่ากิน น่ากินเชียวค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุด
อร่อยไหมเอ่อ ซุป very good.
Very good, yes.
Yes, very good. There you see? Very good. You see, you, you.
Bye bye.
Okay. แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ